ครับ มันหนาวครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอออาบน้ำลูกอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำโอ้โหคึกคึกคึกถึกน้ำแล้วคึกแล้วบุญหาวตั้งแต่หนาวมานี่พ่ท่านได้อาบอยู่น้ำนี่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไป
ตอนนี้มิ่งก็สำรวจบริเวณบ้าน ออกตรวจพื้นที่อยู่ เป็นยังไงบ้างเนาะคุณตาคุณยาย
ไปใส่คุณตาคุณยายไป
ผ่านเกณฑ์บ่เนาะมือนี้เนาะสำรวจใหญ่เลย โอ้พ่ออ้วนได้ถุงอะไรมาเยอะแยะเต็มกระบะรถเลยนี่
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะ ได้อะไรมา ได้หยังมาแน่นั่น
โอ้มันเป็นอ่าลำครับลำหยาบๆเอาไว้ให้คุณยายมาอ่าดังดังไฟโอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่เผาเผาถ่านอุ้ยแห้ง
เอาเอา
แห้งมามานี่มามา
แล้ว แล้วกล่อง
มามามา
กล่องนี้ล่ะกล่องอะไรนี่กล่องใหญ่ๆนี่
โอ้ของคุณเมลิกครับจากอเมริกาครับ
โอ้ของฝากจากคุณแม่เล็กค่ะ
ฝากมาให้ชาวช้างครับจากปีใหม่มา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 
เดี๋ยวเราจะแกะดูนะคะ
ดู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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่ไก่
มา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 ออกมา มายังไงเลยวะ
ไก่พูดอ่ะ
มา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 
อ๋อจะขึ้นรถติลูกโอ้ดูท่าดูท่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นหาบ่งเหยียบขึ้น
เอาดูมันดูดูเออเอาต้องหยอดไปเรื่อยครับต้องหยอดไปเรื่อย
ต้องหยอดไปเรื่อยๆ
เรื่อยเรื่อยไปยังคนเดียวเรื่อยจับมันอยู่คนเดียวมันมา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 พี่เก่ง
ไปแล่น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 เร็ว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 เฮ้ยมอไซค์โอ้ย
เอา
ตกใจเบิดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของเล่นอะไรของเล่นอะไรครับ
มามามา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยถุงยางเร็วเร็ว
ยิงฮะเห็นไหมน่ะอย่าไปยิง
เอาออกอยู่ในข้าวปากอยู่นั่นแม่โอ้ยเอาออกได้บ่ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เด้อมาเด้อ
ล่มแห้งเนาะจักว่าปิวมาตั้งแต่ทางใดแน่ขนาดว่าเบิ่งแบบบ่ขาดสายตาก็ยัง
เด้อมาเด้อ เด้อมามามา มาเนาะ
พุ่นน่ะ เอาออกแล้วนะคะเมื่อกี้นี่ เป็นถุงพลาสติก เอาออกจากปากน้องแล้วค่ะ
ตรงนี้
มามามาบ่ต้องไปเลยทางนั้นน่ะ ทิมยาให้แม่จัก นี่แน่ไว้ เอาเอามิ่งจะอยู่รถใสบ่ แม่มามามามิ่งมิ่งมิ่ง
มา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  เด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อมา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  มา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  มาพี่พี่
เอา หยุดกึกเลย
มาลงมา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 
เลียนเลียนกับบ่ท่านสร้างหน่อยดอกคนก็ได้ โอ้ย พุ่นน่ะอุ้ย อู้ เกลียวกาดเอ้ยเห็นบ่นั่น
เจ๊ยัง เจ๊ยังแต่คือไม่เลี้ยวอ่ะ ฮะ เอาดิ ดูไหม ดู ดู ดูมัน มาไป ออกมา
ถอยถอยลูกถอยถอย
อันนี้ จะต้องไอ้ยุดตัวข้าวกัน ยุดตัวข้าว เออมันก็ต้องดอกมันเย็นด้วย มันมาแสบก็จังไงสีขาวหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวก็
แซ่บคือกันนั่นล่ะ
อืม ลอยครับลอย
มันก็เป็นรสนมเหมือนกันล่ะแต่เป็นกลิ่นช็อกโกแลต
เข้าไปเข้าไป
เฉยๆ เพิ่งกะสิอิ่มแน่ล่ะตีนอจักว่ากินจักซ่อง
มัน ไปแล้วไปลงไปไปแล้วไปแล้วไป
เปลี่ยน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 อาหารเอามันแก้วบัดนี้
บ่บ่ไปแล้ว
มาเอาแคนตาลูปมันแก้วไปให้คุณแม่หางดีแน่ยกไปแน่เลย ล่างไว้อยู่นี่ เอาไปให้คุณแม่คุณแม่หางดีกินด้วยนะ ทั้ง
หมดเลยวะ
มันแก้วแม่นแม่นยกไปหมดเลย
ลงล่างก่อนนะ
เอามันแก้วไปน้ำ นั่นกล้วยนะ ทั้งกล้วยทั้งอะไรนะแน่แน่
มามามา
ถอย
ไหนกูอยู่ไหน
ก็นี่เด็กกล้วยอยู่ในเครือนี่ เดี๋ยวเราหลอกล่อช้างน้อยออกไปก่อนมาเด้อมาเด้อเออมิ่งมิ่ง โอ้ยจะไปล้างจานแล้วบัดที่นี่
ลุก ถอย
ถอยถอยลูกถอยถอยมามามา
ไป ไป
อ่า
ไปไม่อื่นไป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 
แม่เจ้าเอิดแล้วแม่เจ้าเอิดแล้ว
เร็ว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  ไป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 เร็ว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 
ไปเร็วเร็วเล่นเล่นเล่น กึก กูไหววะ เอาไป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  อืมอืมอืม <laughs> เอาเอา <laughs> โอ้ยสู่เพิ่นบ่ได้ดอก สู่สร้างบ่ได้ดอกวิ โอ้
มาเลยมาเลย มาเลย
ไปไปเอาตะกร้าผลไม้มาให้คุณแม่เพิ่นกินไป ปาดเอากล้วยมาน้ำ มันแก้วแคนตาลูปมีสับปะรดก็มีเอามาใส่ตะกร้ามาเด้อ โอ้โอ้ไปทางไหนเนาะ สิไปทางไหนเนาะนั่นเนาะไปแล้วไปแล้วบุญ โอ้เสียง เปิดน้ำให้ ให้หน่อยพ่อเปิดน้ำให้ลาเนี่ยเร็ว ลากัดสายยางทาละนี่ มาเปิดน้ำก่อน เออไหลแล้ว เออไหลหิวน้ำครับพ่อ กินแน่เล่นแน่ไปสั้นละเอ้าหุ่น อ่ะเดี๋ยวสิอาบน้ำให้เด้อบัดนี้เด้อ อาบน้ำล้างหน้าเนาะ เก็บเก็บเออเก่งเก่งเก่ง ดูค่ะโอ้
คุณยายก็จะให้กินทุกเย็นแหละครับ นี้ ให้ลูกชายเขาเล่นไปก่อน
เดี๋ยวให้มิ่งกินน้ำรอก่อนเนาะ ให้พ่ออ้วนเอาผลไม้ไปให้แม่คุณแม่หางดีก่อน ขอบคุณค่ะ อ่ะกินเลยลูกกินเลย ตกแล้วนั่นเห็นบ่นั่น เออ อ่ะคุณแม่ก็กิน คุณลูกก็กินเหมือนกันแต่คุณลูกกินน้ำแล้วก็เล่นน้ำ เล่นสมัครกว่าได้นี่นี่แม่นบอมิ่ง เด็กหน่อยเนาะ เอาอาบน้ำอาบน้ำเอออาบน้ำอาบน้ำเออล้างหน้าล้างตาก็เนอะผู้บ่าวยังตื่นขึ้นมา บ่ล้างหน้า
มานี่มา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  ไปออกออกไปมาเดี๋ยว
เป็นหยังคือเป็นโรคย่านน้ำวะมิ่ง ฮะ มิ่ง อะไรย่านน้ำบ่ลูก เออละเร็วเร็วเร็ว
กินก่อนกินก่อน เนียนก่อน
บ่ถือกปากนั่นแม่ เพิ่นบ่ถือกปากเพิ่นนั่นแม่บ่ถือกปากน้ำ เออชีดชีด
มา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  มาได้
อุ้ย อีพ่อมันหนาวครับ มันหนาวครับ อุ้ยอุ้ย โอ้ เอออาบน้ำลูกอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวรอๆตัวเดี๋ยวผู้สาวกลับมาโอ้โห คึกคึกคึก ถึกน้ำแล้วคึกแล้วบุญหาว เฮ้ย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 
เอามาเลย
มิ่งอาบน้ำอยู่ครับ
ไม่ด่ามาสามมือแล้วท่าน
ตั้งแต่หนาวมานี่พ่ท่านได้อาบอยู่น้ำนี่
มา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  มามา มามามา
มามาเอาออกมาพี่ล่อออกมาพี่ ฮาวฮาว
สู้ตัวกับสู้ไปเลย
อืมอืมอืมปุ่น
อะไรที่จับเองนะ ฮะ หืมหืม บ่ไป มามาเร็วเร็วมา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 
คุณแม่กินเบิดตะกร้าแล้วไปเอาออกมาเดี๋ยวเพิ่นสิเหยียบด้วยนั่น นี่ละลูกชายนี่ละสิไปเหยียบนี่ มิ่งมิ่ง นั่น อืมอืม มาแล้วมาแล้วระวังหลังนะเจ้านะ เออหูจักอาบน้ำเนี่ยแม่เว้ย
ปลาชนเขาเดียว
ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ ไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปมิ่งค่ะ มาดูความ ความแสบความซ่าความซน ความน่ารัก ของลูกช้างนะคะ ความสดใสโอ้โหดูดูอุ้ย เอามีปัญหากับรองเท้าพ่อแล้วตอนนี้โอ้รองเท้าเจ้ามีปัญหาเหรอเห็นพ่อพุ่นอ่ะ อยากใส่รองเท้าติ แล้วพบกับมิ่งใหม่นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ